สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Aleister นะครับ ในตำแหน่ง offlane เรามาชนเลยกับฟลอเรนติโนแบบนี้นะครับ เรามาดูกันว่าสภาพเกมเกมนี้ ผมจะเละขนาดไหน เล่นในการล็อกชุดเดียวแบบนี้ โอ้โห ไม่รอดครับถ้าหลุดเดียว โดนลำยับดีครับ สภาพเกมนี้ผมจะเป็นยังไงแต่ชนกับฟลอเรนติโนจะฆ่าเขาได้กี่ตัวนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยคลิปนี้นะครับ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหาไอดีเกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุกไอดีที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุกไอดีเครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton เยอะเคยวันนี้เรากลับมาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Aleister นะครับผม แล้ววันนี้เรามาชนกับตัวตึงใน offlane อีกแล้วนะครับ <laughs> ผมนี่กะเอามาล็อกให้ลิงเต็มที่เลยนะครับ ปกติเราเราจะมีเหตุการณ์ที่เอ่อภาพจำๆนะลุมฟลอเรนติโนนะครับ คราวนี้เราลุมในเรื่องของให้เพื่อนลุมเราล็อกครับ นี่เราล็อกแบบนี้นะครับ แต่ต้องให้เพื่อนมา gank เท่านั้น ผมคิดว่าโซโล่น่าจะยากว่ะ ถ้าเขาออกพวกรองเท้ากันซีซีเพื่อต้านเวท เอ่อ ทอยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โห เอาเรื่องจัด ไม่เคยเอาอเลสเตอร์ offlane มาเจอฟลอเรนติโนเหมือนกันนะครับ เคยเอามาแต่เจอกับมูลาด เอามาแก้ตอนที่แบบร่างเงานะครับ ช่วงแรกก็อย่าเพิ่งไป tag เพื่อนนะ ให้เลเวลสี่ทุกทุกเลนก่อนนะครับ อันนั้นจะดีกว่า แต่ก็แอบแรงอยู่นะครับ เฮ้ย อะไร อะไรครับนี่ อะไรครับนี่ โอ้โห มันจะเกินไปหรือเปล่าฟลอเรนติโน ระหว่างที่เรากลับบ้านไปเติมเลือดนะครับ เขาก็ fight มังกรกันแล้ว แต่ฟลอเรนติโนก็ไม่ได้มาเติมเหมือนกันนะ อุ้ยทางกลับแบบนี้ ชื่อในพุ่มในพุ่มหญ้าก็ร้อยห้าสิบบาทเข้าไปดิครับ แล้วก็ดูทรงก่อนว่าเราจะไปดักตรงไหนดีครับ สองสามตัวอยู่ตรงนี้ ถ้าเขาแบบมั่นใจว่าเขากดได้เขาจะเดินกลางแม่น้ำเว้ย อ่ะตอนนี้ไปฟาร์มต่อ แต่ตัวที่แบบต้องกลับเลนอะไอตัวที่แบบต้องกลับเลนอะครับ โอ้โห แล้วโดน เอ เค ยิงซะด้วย very good เพื่อนบอกว่า very good ในกลางเล็กน้อย ก็เป็นการแท็กเลนเพื่อนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนก่อนว่า ultimate ผมไม่พร้อมนะ
ไม่พร้อม
ผมไม่ถึงว่ะ
ป้อมเลน Dark
ไม่พร้อมไม่พร้อมเล่น
โจมตี
ถ้าพร้อมนี่ก็แบบใส่เต็มที่
skill ultimate พร้อมแล้ว
แต่ถือว่าเอามา offlane เนี่ยเคลียร์เลนง่ายกว่าแกล็ก offlane เยอะนะอะไรรู้สึกดีกว่าเล่นเล่นแล้วรู้สึกดีกว่าแกล็ก offlane นะครับ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอ้แก๊กนี่แบบว่ากว่าจะเคลียร์เลนต้องตัดนู่นตัดนี่เผื่อเพื่อนเบื่อ
ถอย
เฮ้ยอะไร อ่าวน turnaround turnaround
ศัตรู
ชิดละชิดครับอืมและชิด เรียกว่าชิดหินไปเลย การหลบดอกฟาริโนแล้วแต่แล้วแต่เอ่อ ความแม่นของเขาด้วยนะครับแล้วก็ timing ของเราว่าจะซ้ายจะขวาที่เขาเลือกนะครับ บอกไม่ได้แต่ขอลองล็อกมาตรงนี้ก่อนวืบวืบวืบเรียบร้อยโอ้โหหมาม่วงมาช่วยตี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
หมาม่วงตีแรงมากเลยครับ บวกกับ skill ของเราอันนี้ผมเอารองเท้าเว้นไป gank เพื่อนด้วยนะ ขึ้นเดียเดมมาต่อเลยครับก็จะเน้นไปสาย burst นะ สาย burst damage ไปเลยครับ อันนี้เคลียร์เลน เคลียร์เลนตามปกติเดี๋ยวก็จะมี mage ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ดูจาก minimap นะครับ เราก็เดินไปเคลียร์เลนของเราต่อช่วงนี้เป็น timing ของการเคลียร์เลนนะ เออเน้นย้ำอีกทีอย่าเอาไปทำตามนะครับ เพราะว่าอาจจะโดนทำเลนหรือว่าต้อมเลนเนี่ยง่ายมากสำหรับเลสเตอร์นะ บอกตอนนี้ทันไหมเนี่ย
โจมตี
น่าจะทันอยู่
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เอามาเล่นขำๆนะผมเอามาเล่นขำๆนะครับ ช่วงนี้ก็นั่นแหละ timing ทำเลนก็ให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะ ว่าวันๆผมทำอะไรบ้างใน offlane ก็ตี้ไง เออ เออหนึ่งลำลำตึง ลำตึงแล้วลิงมาเติมครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตึงตึงโป๊ะไปเลยครับจังหวะนี้ โอเคถ้าคลิปเข้านะตรงนี้เราปล่อยเลยครับเราปล่อยเลยถ้ามั่นใจว่าไม่มีคนมากันนะ
ป้อมเลนมังกรของ
แต่ว่าเราก็ต้องเก็บ เอช พี หลังป้อมเขาหน่อยครับ บางทีอาจจะไม่อยากกลับบ้านอยากให้มานาขึ้นเนี่ยเดี๋ยวก็ปล่อยเลยถ้าไม่มีคนมานะ โอ้โห แต่ไหมนะ โอ้ได้อยู่ครับผม เราจะได้แบบมาทำอย่างอื่นได้ไวขึ้นนะ โอ้ย เสียจาก flicker เสียจาก ulti นี่ครับแบบนี้ผมกันไม่ได้แน่นอน
ป้อมเลน Dark ของเรา
เกินไปอัพสองนำนะครับ โอ้ย โอ้ยโอ้โหเรียบร้อยครับรองเท้าแว้น เรียกได้ว่าไม่ได้เดิน เฮ้ยโอ้โห นี่หยาน ว่านะจะมาทำอะไรเพื่อนผม จะมาทำอะไรเพื่อนผมแต่ว่า เห็นเต็มตาเลยโอเมก้าไปกด execute ใส่ แม่คือเกือบหล่อแล้วนะแบบว่าช่วยเพื่อนคือ save your life แต่ว่า ทำเพื่อนผมเหรอ ทำเพื่อนผมเหรอ เจ็ดวิเพื่อน แต่ถามว่าพี่ออกเป็นสายเอ่อไม่ใช่ Boomstick ได้ไหมจะเป็นสายแบบอาโกนี่ได้เหมือนกันนะครับได้เหมือนกัน แล้วแต่จะชอบเลยแต่นี้เป็นสาย burst damage ที่ถ้าตัวบางเข้ามาตายหมดนะครับ นี่เราควรออกเป็นพวกรองเท้าเจาะเกราะมันจะได้แรงกว่านี้นะแต่นี้ผมเน้นเดินครับ โอ้โห เรียบร้อยไม่โดน หลงมาก่อนนะครับ แม่ มันรู้มากนะว่าผมอยู่ตรงนี้
ของเราถูกโจมตี
อาจจะเห็นก็อาจจะเห็นเห็นแหละ ไม่ใช่อาจจะเห็นแหละ โอ้เกือบตายครับโอเมโอเมตู้โอเมตู้โอเมตู้ตายหรือเปล่าโอ้โหแล้วกด shutdown เข้าไปครับจังหวะนี้ แล้วโลทั้งคู่ครับทั้งฝั่งผมและฝั่งเขา แต่ถ้าไม่กลับบ้านสักคนเนี่ยบอกเลยว่า flicker ไปเอาแน่นอนครับ หุย หุยโอ้โหเอาแล้วเดี๋ยวมันรับในป้อม จังหวะนี้โหลดยังจะรับ เอาดิเอาดิโอ้โหแต่ เอ เค กับอีรินนี่มัน ไม่ไหวจริงๆครับตัวมันเทพกว่า มาสตาร์บอมนูเจาะเกาะจะแรงขึ้นแล้วฝั่งไม่สนใจแล้วล็อกเลย ล็อกเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ชาวล็อก ชาวซ้ายด้วยเพื่อน ชาวซ้ายมันมา ฝั่งนิดหนึ่งทีเออ โอ้โหเรียกว่าข้างหน้า ไปไม่เห็นถึงข้างหลังเลยครับ เอาแค่ข้างหน้าพอ ให้เพื่อนได้ยืนซอยเรามีทั้งเจ้าแม่ เอ เค กับ เทลอันนัสนะครับ ซอกเล็กๆแบบนี้ชอบเลย เหลือฟลอเรนติโนคนเดียวครับ ยังไงก็ไม่รอดถ้ามาการบ้านยังไงก็ไม่รอด แต่จะเกิดกันหมดแล้วครับผมคิดว่าเราจะ เออ กดคอถอยก่อนเลยครับ บางทีอ่ะเพื่อน เพื่อนจะตัดสินใจอยู่ว่าเอ้ยกูจะทำยังไงต่อดีวะถ้าแบบ มันจะกระชั้นชิดแล้วกดถอยไปก่อนครับ จะได้ถอยถอยรีบถอยถอยมาเลยถ้าใครไปถอยอะปล่อยเขาไปเลยครับ <laughs> ปล่อยไปเลย แล้วเพื่อนเหมือนจะ ไปเอาพวกคลิปป่าฝั่งเขานะแต่ก็พลาดลงลงไปนะครับอันนี้ผมเป็นบ่อย จะขึ้นบ้านครับ ปึ๊บจะกลับเหรอ จริงโอ้โห จะพูดว่าจริงๆเราเคลียร์ creep ข้างหลังดีกว่าอุ้ย ซอยนั่นนี่ เอ เค เอ เค เอ เค นิดเดียว
ของเราถูกโจมตี
ฟอริโนเข้ามา flicker ครับ skill หนึ่งไม่โดน อ้าว ไม่ออกแบบนี้ก็ตายดิครับ
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
บอกเลยว่าบอกเลยว่า จังหวะนี้มีฟิกมีฟิกมีจับมีฟิกมีจับ ว้าวไม่จริงโอ้โหรอบที่สองแล้วยูเอหรือยูเอไฟ flicker ด้วยครับจังหวะนี้ สองครั้งนะครั้งแรกที่ผมไปเอาเลนกลางอะจับยูเอ แต่โดนอีลินครั้งนี้จับฟอริโด ไอ้นี่ก็มาช่วยโคตรเซ็ง ขอถอยมาก่อนครับ เฮ้ยซอยฟรีซอยฟรีสปอร์ต ซอยฟรีสปอร์ตแล้วหยาดล่วงไปแล้วครับ ยังซอยอยู่เอาตัวนี้เลยเพื่อนตัวฟรี ตัวฟรีสปอร์ตเย้
skill ultimate
ว้าวแล้วเกิดเป็นคอร์สคิว ทันหรือเปล่าเมกาทันหรือเปล่า ถ้าเราจะให้เมกาเพื่อนจริงๆครับเราจับแค่ ulti เราไม่ต้องใช้ skill หนึ่ง skill สองนะ ฝากไว้ก่อนแล้วกันเอาเพื่อน เออได้ทันหรือเปล่าจังหวะนี้ โอ้โหเรียบเรียบร้อยครับ mega kill สำหรับเทวนาส โอ้ช็อตไทยไม่ได้ทำอะไรกลับไปเติมเลือดมา แต่ก็ถ้าถ้าอยากให้เพื่อนจริงๆนะ เราไม่ต้องใช้ skill สอง skill สองมันแรงมากนะครับ เออก็เลยใช้แค่ ulti <laughs> เฮ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่อเลเตอร์ offlane เจอกับฟาริโนไม่ได้เล่นเลยครับ ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม จริงตายไปหกอะแทบไม่ได้เล่นเลยฟอเรนติโน